เราจะมาเสี่ยงทายไพ่กันนะคะ กับเรื่องราวคำถามที่ว่าเขาจะกลับมาง้อเราไหม <laughs> เดี๋ยวมีไพ่วางให้ เดี๋ยวจับหน้าไพ่กันสดๆเห็นๆตรงหน้าเลยนะคะ Pick a card กันไปเลยนะคะ เลือกได้แค่หนึ่งตำแหน่งนะคะ สาวๆ เลือกได้แค่หนึ่งตำแหน่งคุณสุภาพบุรุษดูคลิปนี้อยู่นะ เออแฟนน่าจะมาง้อเราไหมนะคะ คุณสุภาพสตรีดูคลิปนี้อยู่แฟนจะมาง้อเราไหมมาทายใจเขาค่ะ อธิษฐานจิตดีๆนะคะ กองไพ่มีให้เลือกนะ กองหมายเลขหนึ่งค่ะ กองหมายเลขสองแม่หมอก็ไม่รู้นะ เออมาไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าตำแหน่งไหนจะง้อไม่ง้อนะคะ ฟันธงด้วยไพ่หนึ่งใบกันไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีขยายความนิดนึงนะ อ้าวอ้าวโอเค ตั้งจิตอธิษฐานระหว่างที่แม่หมอกำลังสับไพ่นะคะอ่ะตำแหน่งสี่ค่ะ ตำแหน่งห้าจ้า และตำแหน่งหกค่ะ เอาแล้วนะ เอาแล้วไงยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของผู้ทำนาย Amazing Tarot นะคะ วาสนา Amazing Tarot ค่ะ วันนี้เรามา Pick a card ในหัวข้อเร็วๆ สั้นๆฉบับสำหรับคนใจร้อนในการเสี่ยงท่าเสี่ยงไพ่พยากรณ์นะคะ กับเรื่องราวว่าแฟนเราจะกลับมาง้อไหม คนคุยคนนี้จะกลับมาง้อไหม เลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าอธิษฐานจิตดีๆค่ะ เลือกได้เพียงหนึ่งกองเท่านั้นอย่าลักไก่นะ เอาแค่กองเดียวค่ะกองหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้าและหมายเลขหกแฟนจะกลับมาง้อไหมคนที่เลือกกองหมายเลขหนึ่งค่ะ บึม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  <laughs> ไม่มีใครให้เอฟเฟกต์แม่หมอให้เองนะ โอ้ไพ่ใบนี้ไม่มีเกณฑ์กลับมาง้อนะคะ จบแล้วจบเลยนะคะ จบไปกลับมาก็ไม่เป็นเหมือนเดิมทุกอย่างจบแล้วไม่ง้อนะคะ ยังคงสับสนวุ่นวายใจอยู่ค่ะ คนที่เลือกกองหมายเลขสองค่ะ โอเค แฟนกำลังย้ำคิดย้ำทำแต่แฟนอยากให้เราเป็นฝ่ายเข้าไปง้อค่ะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คุณต้องเข้าไปง้อเพราะเขารอคุณง้ออยู่จ้า คนที่เลือกกองหมายเลขสามจ้ะ ว้าว กลับมารักกันใหม่ครั้งนี้รักกันมากกว่าเดิมดูดดื่มดูดดำด้วยตายแล้วกลับมาเข้าใจกันใหม่ปรับตัวเป็นความรักที่งดงามค่ะ ดีใจด้วยนะกองหมายเลขสามเดี๋ยวแฟนมาง้อแล้วค่ะ เร็วๆนี้ด้วยนะคะ เต็มที่ไม่เกินสัปดาห์แล้วนะอ่ะกองหมายเลขสี่ค่ะ แฟนมาง้อค่ะ แต่ไม่ได้มาด้วยตัวเองนะคะ ส่งข้อความทักหา ไอ ดี ไลน์ หรืออะไรก็ตาม คุณไปเช็คข้อความตอนนี้ก็ส่องคุณอยู่บล็อกอยู่ก็ปลดล็อกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวแฟนคุณกำลังจะกลับมาง้อนะคะ กองหมายเลขห้าค่ะ โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ไม่มีใครสักคนนะคะ มีแต่น้องหมาอยู่ข้างกาย หันไปก็เจอน้องแมวนะ หันมาทิ้งเจอจิ้งจกตุ๊กแกนะ บอกได้เลยค่ะว่าโสดค่ะ รอบนี้แฟนไม่ง้อใจแข็งใจเด็ดไม่ง้อนะ ปล่อยให้เรานั่งเฉาอยู่บ้านนะจ๊ะ ไปต่อไปค่ะ ใบที่หกค่ะ แฟนจะกลับมาง้อไหมไม่ง้อค่ะ ฉันก็มองว่าฉันถูกค่ะ ใบที่หกก็ไม่ง้อนะจ๊ะ เออ ผมก็มองว่าผมถูก ฉันก็มองว่าฉันถูก มีอีโก้ มีฟอร์ม มีเก๊ก ไม่ยอมง้อค่ะ โกรธเป็นเฟือนเป็นไฟอยู่เลย โกรธอยู่เลยนะคะ มีกองเดียวค่ะ กองหมายเลขหนึ่ง จะเลิกด้วยซ้ำไปกองเดียวนะหมายเลขหนึ่งนี่จะเลิกแล้วนะคะ เออ ไม่เอาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เปิดได้เลือกกองหมายเลขหนึ่ง รีบปรับความเข้าใจด่วนๆ กองหมายเลขหก โกรธเป็นฟืนเป็นไฟนะ มีอีโก้อยู่ตัวก็แอบเป็นห่วงคุณอยู่เหมือนกันนะ ดังนั้นอันนี้ก็ใจแข็งนะคะ ปนใจอ่อนนะคะ กองหมายเลขหกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วนะคะ ลุยค่ะ ใครได้คำตอบแบบไหนก็ไปจัดการตัวเองนะคะ ถ้าได้ ถ้าคุณปรารถนาอยากให้รักคุณอยู่ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องจำไว้นะคะ ถ้าเรายังอยากมีเขาอยู่ ใครผิดใครถูกต้องวางไว้ก่อน เอามาคุยกันให้ได้ก่อน ดึงกันมาคุยให้ได้ คุยแล้วก็มาปรับความเข้าใจในอารมณ์ที่ดีกว่านี้นะคะ มันจะได้คำคำตอบแล้วก็ผลลัพธ์แห่งความรักที่ดีกว่านี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะกับเรื่องราวพลังงานความรักของคุณนะคะ เอาเป็นว่าได้กองไหนก็ตามนั้นใช้วิจารณญาณค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ใครอยากให้ทำหัวข้ออะไรบอกมาได้ สวัสดีค่ะ อ้าว ไปแล้วนะคะ